สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ จากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะ ผู้สื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชและพระชายาอัญญารินทศินีเทวี รวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรมาแบ่งปันลูกหลานนะคะ วันนี้ก็เป็นคำถามที่ว่าจริงหรือไม่นะคะ ที่ลูกหลานพญานาคที่เป็นพญานาคมาเกิดหรือผู้ที่มีสัมผัสพิเศษเนี่ยมักจะมีอาการปวดหัวไมเกรนมาตั้งแต่เด็ก นะคะ คือ ถ้าใครมีก็แปลว่าจริง <laughs> อย่างของตัวเองมีไหมอย่างของพี่มินมีไหมก็มีนะคะ ก็มีเหมือนกัน แต่ตอนนั้นเนี่ย เราก็ไม่เข้าใจนะคะ พ่อแม่ก็พาไปหาหมอตั้งแต่แบบ 7-8 ขวบเลยหรืออะไร คุณหมอก็บอกเป็นไมเกรน แต่ไมเกรนตอนนั้นคุณหมอเขาก็มีข้อมูลที่ว่าไมเกรนก็อาจจะ แพ้แดดหรือว่าอาจจะมีภูมิแพ้อากาศร้อนหรือว่าเครียดหรืออะไรเงี้ยมีเครียดเรื่องอะไรหรือเปล่าตอนนั้นเด็กอ่ะมันยังคงยังไม่ได้เครียดเรื่องไหนถ้าเกิดเป็นเครียดเรื่องเรียนเรื่องอะไรมันก็คงยังแบบไม่ได้ขนาดนั้นมั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แต่ทีนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีข้อมูลทางนี้มาไง พอตอนนี้มานั่งพิจารณาก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของปฏิกิริยาของร่างกายนะคะคือใจเราเนี่ยมันสัมพันธ์กับร่างกายอยู่เวลาที่เราได้รับกระแสอะไรแปลกๆอย่างเงี้ยนะคะมันร่างกายคือยังควานหาคำตอบไม่ได้เนี่ยร่างกายอาจจะตื่นเต้นนะคะพอตื่นเต้นปุ๊บเนี่ยเรื่องความดันเนี่ยหมายความดันโลหิตหรืออะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีกระบวนการนิดนึงนะคะเลยทำให้มันอาจจะเกิดเลือดหนืดเลือดข้นหรือเลือดอะไรที่มันเป็นปัญหาหรือว่าเป็นภาวะตอนที่มีไมเกรนอยู่อย่างเงี้ยนะคะเนี่ยพี่มินก็สังเกตแล้วก็คิดว่าอาจจะเป็นไปได้ที่ว่าร่างกาย หรือจิตใจเราใจเราไปสัมผัสอะไรพิเศษแปลกๆมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะทำให้มีภาวะไมเกรนนะคะเพราะว่าร่างกายกับจิตใจมันยังเรียบเรียงการสื่อสารหรือเรียบเรียงเหตุผลไม่ถูกนะคะอันนี้ก็เป็น ข้อคิดเห็นของพี่มินนะคะก็เชื่อว่าก็มีส่วนเป็นไปได้แต่ว่าเราก็จะมาวัดทั้งหมดไม่ได้นะบางคนไม่มีอะไรที่เขากล่าวมาเลยแต่รักพญานาคอย่างเงี้ยพี่มินก็เชื่อว่าถ้ารักพญานาคแล้วก็ รักที่จะทำความดีเพราะเหล่าพญานาคเนี่ยพี่มินก็เชื่อว่าเนี่ยก็เป็นลูกหลานพญานาคได้แล้วเหมือนกันนะคะนี่ก็ขอฝากสำหรับ topic นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนหวังว่าจะเป็นประโยชน์ใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่องให้พี่มินด้วยนะคะช่องพญาเพชรภัทรนาคราชนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ